แฟนคลับ เอฟ ซี แห่ส่งกำลังใจนางเอกสาว เผยอัปเดตอาการล่าสุด ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซ่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารเนาะครับผมเนาะเอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่า ซึ่งเมื่อวานนี้เนาะครับผมเนาะใครได้ติดตามทางนางเอกสาวนั่นคือน้องก้อยชาลินีนะครับที่ได้มาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวก้อยชาลินีว่า เพราะร่างกายไม่ใช่เครื่องจักร ปีนี้ถือเป็นปีที่ร่างกายทรุดหนักมากที่สุดตั้งแต่เกิดมา หายจากอาการป่วยอีกอาการอาการใหม่ก็ตามมา จริงๆร่างกายพยายามส่งสัญญาณเตือนมาหลายครั้งมาก แต่หนูกลับบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ทำงานก่อนสู้ก่อน มาวันนี้รู้แล้วว่าหัวใจสู้อย่างเดียวไม่พอ ร่างกายต้องพร้อมลุยด้วยจริงๆ มานึกได้อีกทีร่างกายก็ทรุดลงมากแล้ว ล่าสุดสามวันก่อนหนูปวดท้อง นึกว่าเป็นกรดไหลย้อน กินยาตามอาการ แต่วันนี้ปวดหนักไม่ไหว เมื่อเช้าตอนตีห้า รีบไปที่โรงพยาบาล แรกหมอสันนิษฐานว่าเป็นไส้ติ่งจึงส่งตัวไปต่อที่โรงพยาบาลที่สอง แต่เนื่องด้วยคนเยอะหนูปวดมากรอไม่ไหว เลยขอมาอีกโรงพยาบาลที่สาม จึงได้ตรวจเพิ่ม และพบว่าที่ปวดท้องไม่ได้เป็นไส้ติ่ง แต่เป็นเพราะรังไข่แตกมีน้ำออกและพบซีสต์ในมดลูก ตอนนี้นอนรอดูอาการหากไม่ดีขึ้นหมอแจ้งว่าต้องผ่าด่วน ซึ่งหลังจากน้องก้อยน้องพี่น้องนางเอกก้อยชาลินีได้ออกมาโพสต์อ่าโพสต์นี่แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ได้แห่ส่งกำลังใจให้น้องก้อยเป็นจำนวนมากและสอบถามอาการกันอย่างมากมายนะครับผมเนาะบอกให้น้องก้อยอัปเดตอาการแหน่เด้ออ่าเป็นแบบใดจะได้พาบอหรืออาการเป็นยังไงบ้าง ล่าสุดพี่น้องทางน้องก้อยชลินีได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวอัปเดตล่าสุดนะครับผมเนาะว่านี่คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้น้องก้อยนะคะ ซึ่งแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับผมเนาะของน้องก้อยเองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็รู้สึกโล่งใจไปตามๆกันนะครับผมเนาะที่น้องก้อยออกมาอัปเดตแล้วบอกว่า หมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วค่ะ พร้อมขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับผมเนาะทุกผู้ทุกคนที่คอยส่งกำลังใจให้ ทางช่องบ่าวอีสานก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทางนางเอกก้อยนะครับผมเนาะน้องก้อยชาลินี เอื้อยของอีหลาน้อยเฮาพี่สาวของอีหลาน้อยเฮาให้หายไวๆอาการกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม กลับมาสู้งานกลับมาทำงาน กลับมาลำ อ่าให้แฟนคลับ เอฟ ซี หน้าเวทีได้ดูไวๆนะครับผมเนาะสำหรับนางเอก ก้อยชาลินี เอื้อยของอีหลาน้อยเฮาก็คือจั่งน้องก้อยว่าล่ะพี่น้องร่างกายเนาะครับผมเนาะของมนุษย์เฮาร่างกายของคนเฮา ไม่ใช่เครื่องจักรนะครับผม สู้งานหนักๆเข้าทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องมันต้องมีการสึกหรอ แม้แต่เครื่องจักรยังมีการสึกหรอนะครับผมเนาะซ่อมบำรุงนับประสาอะไรกับร่างกายของมนุษย์ นับประสาหยังกับร่างกายของคนเฮาเนาะครับผมเนาะต้องมีเจ็บไข้ได้ป่วยกันบ้างมีเพียงแต่เราต้องรักษาสุขภาพเราให้ดีนะครับผมเนาะยิ่งทำงานแบบนี้พี่น้องทำงานอ่าใช้เสียงแล้วก็ทำงานตอนกลางคืนก็ยิ่งต้องรักษาสุขภาพตัวเองเป็นพิเศษ เพราะ ตอนกลางคืนของเวลาปกติพี่น้องของคนปกตินั่นคือเป็นเวลานอนของคนปกติพี่น้องแต่ อาชีพบางอาชีพนะครับผมเนาะเช่นหมอลำ ต้องทำงานตอนกลางคืนพี่น้องต้องรำตอนกลางคืน มันก็ถือว่าเป็นการฝืนนะพี่น้องฝืนกฎธรรมชาติ ฝืนกฎของมนุษย์นะครับผมเนาะที่ต้องพักผ่อนตอนกลางคืน เรื่องสุขภาพร่างกายก็เลยจำเป็นต้อง ดูแลเป็นพิเศษในส่วนนี้ ใครมีอาการเนาะครับผมเนาะหรือสัญญาณเตือนจากร่างกาย ควรพบแพทย์ในทันที ถ้ามีเวลาเนาะครับผมเนาะควรไปพบหมอในทันที อันนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกคนแหละเนาะครับผมเนาะที่เป็นศิลปินเป็นลูกทุ่งหมอลำที่รู้จักคุ้นเคยกันก็ฝากดูแลสุขภาพเจ้าของนำแหน่เด้อส่วนอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะมีคนดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่แล้ว อันนี้พี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงเนาะครับผมเนาะสุขภาพร่างกายของอีหล่าน้อยเฮาน้องมีคนดูแลในเรื่องนี้อยู่แล้วบ่ว่าจะเป็นอ่าพี่หมอนอิงครูหมอนอิงเนาะครับผมเนาะแล้วก็ทางแม่หน่อยที่คอยสอดส่องดูแลกันในเรื่องนี้ ที่ผ่านมาเนาะครับผมเนาะเฮาก็อาจจะเคยเห็นอีหล่าน้อยเฮาป่วยสองครั้ง ถ้าจำบ่ผิดอ่ามีอาการป่วยอยู่สองครั้งอ่าครั้งแรกอยู่กรุงเทพที่ได้หยุดงานไปมื้อหนึ่งสองมื้อเนาะครับผมเนาะแล้วก็ ครั้งที่สองคืออ่าหลังปีใหม่เนาะครับผมเนาะหลังขึ้นบ้านใหม่อีหล่าน้อยเฮาเพราะช่วงนั้นอากาศเปลี่ยนอีหลีพี่น้องอากาศหนาวเย็นแล้วก็อีหล่าน้อยเฮาพักผ่อนไม่เพียงพอเนาะครับผมอ่าเป็นช่วงที่อีหล่าน้อยเฮาต้องรำด้วยและต้องทำบุญขึ้นบ้านใหม่ด้วย ในช่วงเวลานั้นก็เลยเฮ็ดให้พักผ่อนไม่เพียงพอร่างกายทำงานหนักเกินไป แต่บอกได้เลยว่าคนรอบข้างคนที่ดูแลอีหล่าน้อยเฮาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมเนาะพาน้องไปโรงพยาบาลพาน้องไปแอดมิตอยู่ตลอดเมื่อน้องมีอาการ เพียงแต่บางครั้งอาจจะบ่ได้แจ้งกับ เอฟ ซี อาจสิบ่ได้เว้าสู่ FC ฟังว่าพาอีหล่าน้อยไปหาหมอ พาอีหล่าน้อยไปโรงบาล บางครั้ง FC แฟนคลับเนาะครับผมเนาะ บางคนบางกลุ่มก็เลยบ่เข้าใจว่าน้องป่วยขนาดนี้ทำไมไม่พาน้องไปโรงบาล ทำไมไม่พาน้องไปฉีดยา ทำไมไม่พาน้องไปหาหมอ ทำไมถึงปล่อยให้อาการน้องเป็นถึงขนาดนี้ ซึ่งต้องเว้ากันตรงๆเนาะครับผมเนาะ คนรอบข้าง คนดูแลเขายิ่งเป็นห่วงน้องมากกว่าเราอีก จากบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ ได้เคยไปสัมผัสมาก็แล้วกัน ก็จะมาเว้าประสบการณ์ให้ฟัง อ่า ตอนอีหล่าน้อยเราป่วยเนาะครับผมเนาะ มีอยู่สองครั้งบ่าวอีสานจำได้ แบบอีหล่าน้อยเราขึ้นทำการแสดงเสร็จ อ่า ขึ้นเวทีเสร็จแล้วก็แวะโรงพยาบาลเนาะครับผมเนาะ มีอยู่ประมาณสองครั้งที่บ่าวอีสานจำได้ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่รอบข้าง คนที่ดูแล คนที่อยู่ใกล้ๆ ยิ่งแม่หน่อยเนาะครับผมเนาะ เพิ่นบ่ปล่อยปละละเลยในเรื่องนี้ ในเรื่องสุขภาพของอีหล่าน้อยเราอย่างแน่นอน อันนี้บ่าวอีสานยืนยันได้ ก็คลิปนี้ก็มาอัปเดตเนาะครับผมเนาะ อาการของน้องก้อย ชลินี อ่า ล่าสุดก็น้องก้อยได้ออกมาโพสต์ว่าหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องก้อยนำเนาะครับผมเนาะ แล้วก็เว้าถึงอีหล่าน้อยเราเกี่ยวกับอาการป่วยการดูแลรักษาตัวเอง พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้อง บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน คุณต้องการให้คนอื่นให้เกียรติคุณ คุณก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน อันนี้ก็ฝากถึง FC อีหล่าน้อยเรานำเนาะครับผม ฝากพี่น้องกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม